จังหวัดลพบุรีครับจัดฝึกการป้องกันระงับอัคคีภัยในพื้นที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีครับเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะในการช่วยชีวิตและประสบการณ์ในการป้องกันระงับอัคคีภัยครับ นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับเป็นประธานเปิดโครงการฝึกการป้องกันระงับอัคคีภัยในระดับพื้นที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่และบุคลากรศาลากลางจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมการฝึกที่บริเวณห้องประชุมทานตะวันชั้นห้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี เนื่องด้วยปัจจุบันครับศาลากลางจังหวัดลพบุรีหลังเก่ามีการก่อสร้างอาคารหลังใหม่อาจทำให้เกิดความเสี่ยงด้านอุบัติเหตุหรือเกิดอัคคีภัยในพื้นที่ จึงได้ให้มีการจัดฝึกการป้องกันนะครับและระงับอัคคีภัยในพื้นที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีขึ้นให้แก่ข้าราชการเจ้าหน้าที่และบุคลากรภายในศาลากลางเพื่อทำให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์รวมถึงเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารครับพร้อมทั้งความพร้อมของหน่วยงานที่ตั้งในศาลากลางให้ผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องได้เกิดทักษะและประสบการณ์ในการช่วยชีวิตและประสบการณ์ในการป้องกันระงับอัคคีภัย โดยมีการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติครับซึ่งจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลในการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานและการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าหรือ เอ อี ดี รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับการระงับอัคคีภัยเบื้องต้นในการดับเพลิงและการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงด้วยครับ